อ่าสวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการ present รถ motorcycle custom หรือรถ motorcycle แต่งจากสำนัก Zeus Custom จังหวัด khonkaen นะครับสำหรับวันนี้เองก็เป็น GPX Legend สองร้อย ซี ซี นะครับ ซึ่งก็เป็นรถ motorcycle แบรนด์ไทยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสไตล์คลาสสิกเรโทรนะครับ อีกคันหนึ่งนะครับที่เข้ามาปรับแต่งกับเรานะครับ ในสไตล์ Bad Cafe แล้วกันนะครับ เพราะว่าในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะหมอบนะครับเป็นแฮนด์จับโช้ค ส่วนด้านหลังก็จะเป็นเบาะแบนนะครับ เบาะกระดานนะครับ ผมก็เลยให้สไตล์เขาว่า Bad Cafe นะฮะสำหรับคันนี้เองนะครับ เจ้าของรถเป็นคุณหมอนะครับ คุณหมอโจ้นะครับ จากอุดรธานีนะครับ ส่งมาปรับแต่งนะครับ โดยไม่ได้จำกัดงบนะครับ ตอนแรกก็เหมือนตั้งงบประมาณไว้ในใจอยู่นะครับ แต่พอแต่งไปแต่งมาก็ไหลไปเรื่อยนะฮะ ก็เลยได้มาอยู่ในตามที่เห็นนี้นะฮะสำหรับคนนี้เองนะฮะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ที่จะให้เข้ามาดูนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแฮนด์จับโช้คนะครับ แล้วก็มีปลอกแฮนด์แต่งทรงบิวเวลนะครับ กระจกปลายแฮนด์ทรงกลมนะครับ แบบพับได้นะครับ เบรกปั๊มเบรกบนนะครับ ก็ใช้เป็นของ อาร์ ซี บี นะครับ คลัตช์มือก็เป็นของ อาร์ ซี บี เชกเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนถัดมาอีกนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของหูจับไฟหน้านะครับ หรือบ้านเราเรียกหูช้าง ใช้เป็น ซี เอ็น ซี อ่า ห้าสิบเอ็ด มิลนะฮะ ตัวนี้แล้วก็ฝังไฟเลี้ยวตาแมวนะครับ ไฟเลี้ยวดวงเล็กๆไว้นะครับ ส่วนโคมไฟหน้าก็เปลี่ยนใหม่นะฮะ เป็น เจ็ด นิ้วนะครับ ส่วนของไม้เนี่ยเราปรับให้มันต่ำลงนะครับ ไม่ให้มันเลยสูงไปจนกว่าชุดแผงคอนะฮะ เพื่อให้มันไปรับกับไฟหน้าให้มันชิด โช้คด้านหน้าเราก็ตัดแกนทิ้งด้วยนะฮะ ตัดแกนทิ้งไปประมาณ สองจุดห้า นะครับ ส่วนยางด้านหน้าก็เป็นยางวินเทจ ลายฟันเลื่อยนะฮะไซส์ขนาดสี่ นิ้วสี่นิ้วขอบสิบเจ็ดนะครับชุดสีเนี่ยจะพิเศษสุดนะครับ ทางหมอโจเองเนี่ยเขา บอกว่านะครับกับเราคือคอนเซปต์ที่เขาอยากได้เขาอยากได้ เป็นท้องฟ้านะครับ ตอนแรกอยากได้สีฟ้าก่อนสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าจริงๆทีนี้ก็ อยากได้ก้อนเมฆกลุ่มมีเมฆด้วยทีนี้เราก็เลยได้จัดทำให้ก็คือเป็นเหมือนภาพสามมิติหรือมีก้อนเมฆนะครับที่ลอยล่อง อยู่ในถังน้ำมันนะครับบางโคนหน้าต่างๆก็ทำสี โทนเดียวกันนะฮะมีก้อนเมฆโทนเดียวกันนะฮะ ส่วนเฉดสีนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่แสนพี่โบนะฮะ ที่ ช่วยทำให้ตรงนี้นะฮะมันเกิดขึ้นได้ในส่วนของงานสีถังน้ำมันที่เป็นในลักษณะ สาม ดี นะฮะพี่แสนเองก็ ฝีมือหาตัวจับยากนะฮะในส่วนของตัวนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับแสนเจริญพาณิชย์ khonkaen เรานะฮะ ในสัดส่วนต่อมานะฮะเหล็กโค้งท้ายเนี่ยสำหรับคันนี้เนี่ยเราไม่ได้ต้องการให้มันแอ่นมากหรือมันเฉียงขึ้นมากนะครับ เราต้องการให้ท้ายเนี่ยไม่ได้มีส่วนที่ รับเราต้องการให้มันดูเป็นกระดานค่อนข้างเป็นกระดานแต่ก็ต้อง ให้มันรับขึ้นมานิดนึงเพื่อไม่ให้มันดูทื่อเกินไปนะครับถ้าสังเกตดีๆองศาที่มันเฉียงขึ้นมันจะเฉียงขึ้นแค่นิดเดียวในส่วนของไฟท้ายเนี่ยเราเจาะ ฝังไว้ มีไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกอยู่ในตัวนะฮะ ส่วนเบาะของเรานะครับก็ หุ้มเย็บด้วยหนังสีน้ำตาลด้วยฟองน้ำอัดนะครับตัวนี้จะไม่ได้ฟองน้ำสำเร็จรูป นะครับเป็นฟองน้ำอัดซึ่งก็จะไม่ให้ความรู้สึกว่ามันแข็งจนเกินไปมันก็ยังนั่งแล้วนานๆก็ยังพอรับได้นะครับ ส่วนหนังก็เป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับก็เพื่อให้เข้ากับชุดสีถังนะครับ พอมองดูแล้วก็ไปในทิศทางเดียวกันไม่ได้ขัดกันมากนะฮะตัวนี้ ส่วนตรงนี้เราก็เลาะ เลาะให้ไม่มี ส่วนที่โผล่มาเพื่อล็อกฝาข้างฝาข้างก็ถอดออกเลยนะฮะ ทีนี้ส่วนแบตเตอรี่เราก็สร้างกล่องแบตเตอรี่ไว้ แล้วก็เอาไว้ด้านใต้แล้วก็ทำสีดำ powder coat นะฮะเพื่อให้ดูกลมกลืนไป ถ้าตรงนี้ทำสีเด่นมองมาอาจจะมองเห็นเด่นชัดนะครับตรงนี้เราต้องการให้มันดูโล่งแล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะ พักเท้าหลังไม่มีนะครับเดิมจะเป็นรูปสามเหลี่ยมยื่นออกมานี้เราตัดออกนะครับเพื่อต้องการให้ตรงนี้ดูโล่งนะฮะดูโล่งไม่มีอะไรให้รกรุงรังนะฮะ แล้วในส่วนของโช้คหลังนะครับเราก็ใช้โช้คหลังเป็นปรับแบบ ปรับแกนได้นะครับปรับแกน rebound แล้วก็ปรับสปริง ความหนืดอะไรต่างๆปรับสูงยาวได้อีกหนึ่งนิ้วนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยอยากให้รถต่ำก็ปรับได้นะครับอยากให้รถช่วงยุบน้อยไม่กระแทกกระทั้นก็สามารถปรับได้นะครับสำหรับคันนี้ผมรับประกันเรื่องช่วงล่างนะฮะ นั่งสองคนตอน test วิดีโอวิ่งก็ไม่มีเสียงกระตุกกระตักให้ได้ยินเลยนะฮะก็คือ smooth มากนะครับสำหรับตัวนี้ นะฮะแนะนำ นะครับส่วนยางหลัง เป็นไซส์ สี่จุดห้า นิ้วนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ขอบเป็นขอบเดิมนะครับ ก็เป็นลายวินเทจเหมือนเดิมนะฮะ ส่วนโซ่นะครับ โซ่เปลี่ยนมาเป็นด้านนี้ก็เป็น เหมือนเดิมนะฮะ เป็นสีทอง โอลิงนะฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นไซส์เบอร์ ห้าสองศูนย์ นะครับ ในส่วนของโซ่เนี่ยเราก็เน้นส่วนมากก็เน้นเป็นสีทอง เพราะเรามองว่าเวลามันโดนแดดหรือแสงแดดแล้วมันดูแบบระยิบระยับนะครับ หรือดูมีอะไรที่โดดเด่นนะฮะ ซึ่งตัวนี้มันเป็นฟันเฟืองเวลามันเคลื่อนตัวแล้วมันดูสวยงามนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ส่วนเกียร์โยงนะครับ เกียร์โยงก็เป็น ซี เอ็น ซี สีดำนะครับ เราต้องการ จัดโทนของสีเนี่ยให้มัน ให้มันกลมกลืนกันไปหมดนะครับ ก็เลยใช้เป็นสีดำทั้งหมด ครับกรณี ใช้แฮนด์จับโช้คค่อนข้างที่จะระดับต่ำแล้วเนี่ยนะฮะ ถ้าไม่ ใช้เป็น พักพักเท้าแบบโยงหรือถอยไปด้านหลังเนี่ย ก็ถ้าขับนานๆก็จะให้ความรู้สึกเมื่อยนะฮะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องใส่เกียร์โยงแทบทุกคันสำหรับคันที่ ใช้แฮนด์มาหมอบแล้วนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ แล้วก็ถัดมาก็เป็นกองกองดักไอนะครับ มีกองดักไอนะครับ ดักไอจากเครื่องยนต์แล้วก็ กองจากคาร์บูเรเตอร์นะครับ เป็นกองเลสนะครับตรงนี้ก็จะได้โล่งไปนะฮะ ในส่วนของท่อไอเสียเนี่ยก็ จะเป็นปลายทรงสั้น ทรงไมโครโฟนสั้นนะครับ แล้วก็ทำสีดำ powder coat ส่วนคอท่อเราก็ตัด ตัดให้ได้ทรงสั้น แล้วก็ตัดให้เป็นทรงขนานกับ ตัวเฟรมของรถนะฮะ ยิงลงมาเป็นองศาเฉียงให้ตรงกันกับตัวนี้นะฮะเพื่อให้มุมมองไปในทิศทางเดียวกันนะฮะ แล้วก็พันผ้าไอเสียให้ดูเข้ม แล้วก็กันความร้อนได้นะครับ ในส่วนของผ้า พันท่อไอเสียตัวนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนงบประมาณนะครับสำหรับคันนี้ก็ ทางคุณหมอโจ้ตอนแรกก็ไม่ได้วางงบประมาณไว้ขนาดนี้นะฮะ ตอนแรกก็มีงบประมาณอยู่ แต่พอทำไปทำมาก็มีการเพิ่มอะไหล่ต่างๆ เข้ามาเพื่อให้ รถมันสวยงามเพิ่มขึ้นนะครับ คันนี้น่าจะหมดไป เจ็ดถึงแปดหมื่นนะฮะ ราคาปรับแต่งอาจจะเยอะกว่าราคารถนะครับ แต่นั่นก็ เป็น ความประสงค์ของลูกค้านะครับ ลูกค้ามี budget ในการที่จะยัดอะไหล่ลงไปอีกนะครับสำหรับคันนี้สำหรับคันนี้ก็ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหาก ลูกค้าสนใจ ท่านไหนสนใจก็สามารถสอบถามติดตามได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางเฟซ ช่องทาง YouTube นะครับ แล้วก็ Instagram นะครับ หรือแม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถติดต่อได้นะครับ บางทีแอดมินมีคนเดียวนะฮะ อาจจะไม่ได้สามารถตอบได้ทันท่วงที แต่เดี๋ยวจะพยายามไล่ตอบ ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ หรือถ้าด่วนจริงๆก็สามารถที่โทรเข้ามาถามได้เลยนะครับ ก็จะเป็นหรือ inbox เข้ามาทาง ไลน์ ก็ได้นะครับ เป็นเบอร์เดียวกัน เดี๋ยวจะมี ขึ้นให้นะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม เดี๋ยวหลังจากจบคลิปแล้วอาจจะมีคลิปของเสียงท่อไอเสีย แล้วก็รายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนขอบคุณมากนะครับ